นกลับไทยไปแบบเจอครอบครัวสองชั่วโมง เพื่อไปแวะที่นาริตะ เอกสารที่เราจะต้องมีก็คือ
คิดถึงมากหรือเปล่า
คิดถึงค่ะ
ไปได้ หิวข้าวโก
สวัสดีค่ะ Welcome back to meenamalist นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เราบินกลับไทยไปแบบเจอครอบครัว คือตอนเนี้ยบินกลับไทยก็คือ quarantine แค่หนึ่งวัน ถ้าเรามีวัคซีนแล้วมีแบบมีตรวจโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ไม่ติดอะไรอย่างนี้ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัดคลิปในเอ่อ journey ของเราในการกลับไทย ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราก็กำลังไป airport ซึ่งวันนี้ก็มีคุณคำแก้ว เควสไปส่งเพราะว่าเพื่อนทุกคนไม่ตื่นเพราะมันเช้ามากเนอะแล้วตอนนี้ก็ on the way to airport นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะทรหดไหม ขนาดไหน น่าสมหน่อยว่าเอ่อ wake up like this ตอนนี้นะคะทุกคนก็กำลังมาเช็คอิน จะไปในร้านตึงๆเอากระเป๋ามาเยอะมาก สองใบ ทุกคนตอนนี้ก็คือรอ boarding นะคะ ไม่เคยขึ้นเครื่องที่คนน้อยขนาดเนี้ย เออแบบ เหมือน airport ร้างอ่ะ เออ แปลกใจอ่ะ ไม่รู้บนเครื่องจะเป็นยังไง คือคนน้อยมากอ่ะตื่นเต้นอ่ะ เครื่องบินร้างมากๆแม่ ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องนะคะ โล่งมาก นั่งสบายมาก ไม่มีใครนั่งข้างๆด้วย รถไม่ไหว แล้วเดี๋ยวก็จะต้องบินไปประมาณ สิบสอง ชั่วโมง เพื่อไปแวะที่นาริตะไปเปลี่ยนเครื่อง ที่เปลี่ยนเครื่องเร็วมาก ชั่วโมงครึ่งก็ต้องถึงแล้ว ก็จะพยายามอดทนใส่แมส สิบสอง ชั่วโมง ไปก่อนนะ ถึงเวลาดูหนัง ตอนนี้ก็ถึงนาริตะแล้วถึงญี่ปุ่น เพราะกำลังไปต่อเครื่องกลับไทยนะ มืดมาก สนามบินร้างมากทุกคน เสียใจอะ รอไปตรวจโควิดกับโรงแรม เดี๋ยวเขามีรถมารับ ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่โรงแรมที่เรามากักตัวคืนนึงนะ ตามแบบกฎหมายตอนนี้ที่เขาให้มา quarantine คืนนึง ถ้ามีผลโควิดที่ตรวจมาแล้ว เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงกับมีวัคซีนโควิดแล้ว ซึ่งโรงแรมที่เราเลือกเนี่ยก็คือโรงแรม Park Plaza อยู่แถวสุขุมวิท ซึ่งเราจะสรุปคร่าวๆให้ฟังว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างตั้งแต่มาจากอเมริกานะคะก็พอก่อนขึ้นเครื่องตอนเช็คอินอ่ะเขาก็จะขอดูแบบดูพาสปอร์ตไปที่ไหน แล้วก็ขอ Thai Pass แล้วก็ขอดูผลโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงว่ามีไหม ทีเนี้ยก็ไปเช็คอินอะไรเสร็จสรรพขึ้นเครื่องพอถึงญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ขอดูแค่ boarding pass นะตอนที่แบบไปเลโอเวอร์แล้วพอมาถึงที่ไทยพอถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยพอเราเดินออกมาจาก gate ใช่ไหมคือมันก็จะมีที่นั่งอ่ะทุกคนเขาก็จะให้ทุกคนอ่ะไปนั่งแล้วพนักงานอ่ะเขาก็จะมาตรวจเอกสารซึ่งเอกสารที่เราจะต้องมีก็คือต้องมี Thai Pass มีพาสปอร์ตแล้วก็มีผลตรวจโควิดที่เป็น negative หรือลบเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่องนะคะแล้วก็ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเราจะต้องมี insurance เนอะแต่ว่าเราเป็นคนไทยก็ไม่จำเป็นต้องมี insurance ก็มีพนักงานเข้ามาตรวจเอกสารพอเขาตรวจเสร็จเนี่ยเขาก็จะปล่อยเราไปแบบ ยื่นเอกสารอีกที่หนึ่งพอยื่นเสร็จเขาตรวจเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปค่ะทุกคนเดินเข้าไปแล้วก็ออก immigration ออก immigration หยิบกระเป๋าเรียบร้อยเดินผ่านออกไปข้างนอกมีโต๊ะตั้งๆๆเป็นชื่อโรงแรมต่างๆที่เราอะต้องจองก่อนที่เราจะแบบบินขึ้นเครื่องเพราะเราจะต้องมากักตัวหนึ่งวันตามนโยบายทีเนี้ยของเราก็คือเลือกโรงแรมพาร์คพลาซ่าเขาก็โอเคเรียกไปรอพอรออ่ะทุกคนที่จะมาพาร์คพลาซ่ามาหมดก็พาขึ้นรถต้องบอกว่าโรงแรมพาร์คพลาซ่าเนี่ยเขา co กับโรงพยาบาลปิยเวชนะคะเขาก็พาไปที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อไปตรวจโควิดแต่พอตรวจโควิดเสร็จเนาะที่แบบเร็วมากในรถเขาก็จะเดินทางพาเราไปโรงแรมที่เราจองไว้กักตัวเนาะพอไปถึงโรงแรมเนี่ยเขาก็จะให้เราเช็คอินเขาก็จะบอกว่าโอเคอันนี้คือรายการอาหารจะเอาอะไรเป็นมื้อเช้าอ่าแล้วของเรามีมื้อเที่ยงพอตอนแรกอ่ะเขาคิดว่าผลตรวจโควิดของเราอ่ะน่าจะประมาณเที่ยงอะเนาะแต่ว่าบังเอิญบังเอิญค่ะผลตรวจโควิดของเราออกเร็วแปดโมงตอนเช้าแปดโมงเช้าอ่ะก็ออกแล้วเพราะว่าเราอ่ะตรวจตอนเที่ยงคืนเออคือผลก็คือออกเร็วแต่การที่เขาจะบอกผลโควิดเนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะมีโอเค add ไลน์ของของโรงแรมนะแล้วทีเนี้ย ก็บอกเลขห้อง พอบอกเลขห้องเสร็จอะตอนเช้าเขาก็จะพิมพ์มาผลโควิดเป็นยังไง ถ้าเกิดผลโควิดเป็นลบก็คือสามารถไปไหนก็ได้แล้วจ้า ส่วนที่บอกไปว่าอาหารเนี่ยเขามาเสิร์ฟยังไง จะมีโต๊ะหน้าห้องอะแล้วก็มีถาดไว้เขาก็จะมาวางแล้วเขาก็จะมากดกริ่งเรียกเรา แล้วเวลาเสิร์ฟอาหารเขาก็จะถามเราว่าเออจะเอากี่โมง มีเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสำหรับอาหารเช้า ถ้าเป็นอาหารเที่ยงก็มีสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมง ก็เลือกเวลาตอนแรกเราก็เอาทั้งเช้าทั้งเที่ยงแต่แบบเมื่อผลโควิดมันออกเร็วอะก็จะไปกินอย่างอื่นที่มันแซ่บกว่านี้
แล้วก็คิดถึงแม่มาก
เดี๋ยวคุณแม่มารับ ไม่เจอแม่สองปีตื่นเต้นมาก มีของขวัญให้นางด้วย อันนี้ก็คือคร่าวๆเนอะจากประสบการณ์ของเราที่เมื่อคืนเราเดินทางมา ตอนแรกเราคิดว่าแบบคือมันจะต้องช้ามาก มันจะต้อง delay มาก เรารีบวิ่งออกจากแบบสนามบินทุกที่เลยอะเพราะว่าเราคิดว่ามันจะตรวจเยอะ แต่ว่ามันก็ตรวจเยอะแต่แบบเขาค่อนข้างเตรียมมาตรการเร็ว แล้วก็มีจำนวนคนที่สามารถดูแลได้ทั่วถึงนะคะ ซึ่ง เออก็โอเค ถือว่าโอเคในระดับหนึ่ง แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ากลางเดือนวันที่ สิบหก ธันวาเนี้ยเขาจะเปลี่ยนมาตรการใหม่ ซึ่งก็มารอดูกันว่าจะเป็นไง เพราะตอนนี้ก็มีโควิดสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้ว มาเก่งมาก มาทุกที่ นะคะ ก็ ประมาณคร่าวๆประมาณนี้เนอะถ้าเกิดมีใครมีอะไรอยากสอบถามเกี่ยวกับการกลับไทยใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ ก็เดี๋ยวรอแม่มารับเนอะก็เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้ อย่าลืม subscribe meenamalist Channel เนอะแล้วก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้มาเร็วแน่นอน เดี๋ยวนี้มาไว ไปกันแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
ไม่เจอกันสองสองปีเป็นไงบ้างคะ
ไม่เป็นไงสบายดีค่ะ
คิดถึงมากหรือเปล่า
คิดถึงค่ะ
มีอะไรจะให้ด้วยแหละ
อะไรอะคะ
นี่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เปิดด้วย ชอบไหม
ชอบค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแล้วต้องแลกกับซีรีนหนึ่งใบนะ
ไม่ค่ะ
อันหนึ่ง
โอเคค่ะลูก
เคไปได้ หิวข้าวโก